ทั้งชีวิตอยู่ที่นี่หมดแล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะมีแรงได้ทำอีกไหม เราก็อยากทำสิ่งดีๆ ให้กับแผ่นดินก่อนที่เราจะจากลาไป เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตของเรามันจะจบวันไหน ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ
TaiToBe Channel เลือกและทำในสิ่งที่คุณจะเป็น วันนี้เราเดินทางมาที่เชียงใหม่ และเรามาที่ FahlannaArtMuseum วันนี้เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเราตามกันไปดูข้างในกัน
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการ TaiToBe Channel เลือกและทำในสิ่งที่คุณจะเป็นเปิด
เป็นพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
Art and Museum ครับ
ฟ้าล้านนา
Art Museum สวัสดีครับ ผมเสกสรรสุทธะนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการ FahlannaArtMuseum จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้เราเปิดพิพิธภัณฑ์ เราก็อยากให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณี องค์ความรู้ทางด้านงานศิลปะแลกเปลี่ยนระหว่างบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ส่วนใหญ่งานที่วันนี้ที่คุณเสกสรรจะเปิดในจุดเด่นคือคือชิ้นไหนตัวไหนที่อยากจะโชว์แล้วบอกคุณผู้ชม
อยากจะโชว์คุณผู้ชม
อย่างเช่นผ้าซิ่นตีนจกที่ยาวที่สุดในโลกจะมีลวดลายมากมายอยู่ในนั้น มีชุดเจ้าดารารัศมีที่เป็นของจริงเลยที่อยู่ในห้องนั้น
ของจริง
แล้วก็เป็นผ้าซิ่นที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของประเทศไทย เป็นลายพระราชทานด้วย
อืม
เรื่องของวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งเราจะเล่าตั้งแต่อดีตสู่อนาคต แล้วก็จะมีเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยี interactive digital mapping ผมรักในเรื่องของศิลปะแล้วก็วัฒนธรรม แล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราสร้างสิ่งเล็กๆนี้ขึ้นมาจากความรัก ทั้งหมดมี สิบ ห้องครับ ห้องแรกเนี่ยเป็นห้องปราการเนรมิตก็เป็นประตูสู่มิติงานศิลปะแล้วก็วัฒนธรรม
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นระบบ interactive เวลาเราแตะตรงภาพก็จะมีความเคลื่อนไหว ห้องที่สองเป็นห้องพุทธศิลป์เทพเทวากษัตรา ก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาเทพที่เรานับถือ แล้วก็เรื่องของกษัตริย์เจ้าหลวงทางล้านนา ห้องที่สามก็จะเป็นห้องบรรพการล้านนา ก็จะเป็นเรื่องสะสมของวิถีชีวิตของคนล้านนา ซึ่งใช้ไม้สอย ส่วนห้องที่สี่ก็จะเป็นภูสานครา ก็คือนครแห่งผ้า ก็จะมีการโชว์เรื่องของผ้าอัตลักษณ์สี่ภาค ชุดเจ้าดารารัศมีที่เป็นของจริงที่ยังอยู่ในนั้นอยู่
ห้องที่สี่เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ห้องตัดไปเนี่ยก็จะเป็นห้องกาลเวลา
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงที่เราเป็นของสะสมในช่วงเวลาที่เราเป็นวัยเด็ก ส่วนอีกห้องนึงก็จะเป็นห้องหัตถศิลป์ ก็จะเป็นงานโชว์เรื่องของเอ่อ sculpture ก็จะเป็นงานปั้น ส่วนห้องอีกอันหนึ่งก็จะมีความเป็นเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเรื่องของแสงสีเสียงเลเซอร์ แล้วก็มีเป็นห้องกระจกหกด้าน ห้องถัดไป X ก็จะเป็นห้องฉายหนังที่มีขนาดใหญ่ประมาณ ยี่สิบสี่ เมตร ห้องสุดท้ายก็คือห้องห้องที่รวบรวมศิลปินจากทั่วโลกนะครับมาแสดงผลงานที่นี่
อืม หลักการชีวิตง่ายๆของคุณเสกสรรมีวันนี้ได้เพราะอะไร
แม่
แม่คำว่าแม่คำว่าแม่วันนี้ทำให้เกิดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ FahlannaArtMuseum แห่งนี้คุณเสกสรรสุทธะจะเป็นอีกหนึ่งท่านที่หลายๆคนจะรู้จักและนับจากนี้